น่าจะชัดแล้วนะคะสำหรับการต่ออายุการใช้พระราชกำหนดฉุกเฉินค่ะโดยเฉพาะวันนี้ที่คุณวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีระบุว่ากรณีที่คนออกมาเตือนมาตั้งคำถามก็ยิ่งเท่ากับเป็นการตอกย้ำว่ารัฐบาลจะต้องมีสติในเรื่องนี้จะประมาทกับสถานการณ์ไม่ได้นะคะหมายความว่าอย่างไรช่วงนี้คุณอุรชัยสอนแก้วเข้ามาวิเคราะห์สถานการณ์ค่ะโดยเฉพาะคำพูดของรองนายกรัฐมนตรีวิษณุเครืองามค่ะออกมาพูดแบบนี้ไม่ยังไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าหมายถึงใครนะคะจริงๆแล้ว คุณวิษณุกำลังพูดถึงใครคะเรื่องของเตือนสติรัฐบาลเนี่ยค่ะ
ครับจริงๆคุณวิษณุตั้งใจจะสื่อว่าเป็นกันทั้งโลกนะครับเวลาที่รัฐพยายามที่จะใช้กฎหมายพิเศษหรือว่าอำนาจพิเศษในการบริหารราชการแผ่นดินก็จะมีกลุ่มที่ไม่เห็นด้วยออกมาส่งเสียงสะท้อนว่ามันไม่เหมาะสมหรือไม่สอดคล้องกับสถานการณ์อย่างไรเพียงแต่ที่เราตั้งคำถามกันวันนี้คือคุณวิษณุบอกว่า ก็ดีเหมือนกันที่มีคนส่งเสียงมาเพราะเป็นการเตือนสติรัฐบาลอย่างน้อยก็ให้ระมัดระวังความเคลื่อนไหวระมัดระวังการเดินหมากในการบริหารราชการแผ่นดินเพียงแต่คนที่เขาออกมาแสดงความไม่เห็นด้วยเขาก็ไม่ได้บอกนะครับว่าเขาจะเตือนรัฐบาลคนที่บอกว่าดีเหมือนกันที่ต้องเตือนรัฐบาลคือคุณวิษณุเครืองามนะครับเพราะฉะนั้นไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใครกันแน่นะฮะที่เป็นฝ่ายเตือนรัฐบาล อีกเรื่องหนึ่งคือตอนนี้เนี่ยอย่างน้อยๆที่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันคือยังหยุดอยู่แค่ขั้นตอนข้อเสนอของทางสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือว่าสมช.เท่านั้นนะครับคือสมช.เนี่ยลงความเห็นกันว่ายังต้องขยายระยะเวลา ลงความเห็นกันว่าควรที่จะขยายระยะเวลาพรกฉุกเฉินต่อไปอีกหนึ่งเดือนเป็นอย่างน้อยนะครับซึ่งจริงๆก็มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันมาตลอดเวลาสมช.ประกาศว่าควรขยายเห็นควรที่จะขยายก็จะมีกระแสว่าเอ๊ะมันไม่สอดคล้องหรือเปล่าสถานการณ์มันน่าจะดีขึ้นแล้วนะครับอย่างน้อยๆตอนนี้ก็ยังมีโอกาสได้กลับไปคิดทบทวนวันเสาร์อาทิตย์นะครับเพราะว่าข้อเสนอสมช.จะเข้าสู่ที่ประชุมสบควันจันทร์ก่อนที่จะเข้าสู่ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวันอังคารนะครับ
ไม่แน่ใจว่าจะนำไปสู่การทบทวนหรือเปล่านะคะคุณอุรชัยแต่ว่าหลายๆคนก็ตั้งคำถามว่าจริงๆยังไม่รู้เหตุผลที่แท้จริงเลยนะของการประกาศหรือว่าการประกาศต่ออายุสถานการณ์ฉุกเฉินว่าเพื่ออะไรนะคะแต่ก็มีข้อสังเกตมาว่าทางสมชเนี่ยบอกว่าจะไม่เข้มงวดกับนักธุรกิจเท่ากับนักท่องเที่ยว
ครับ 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 ครับ
ตรงนี้น่าจะมีความหมายอย่างไรคะ
คือจริงๆเป็นสองส่วนที่ถือว่าเป็น บุคลากรเป็นปัจจัยที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจเหมือนกันนะครับนักท่องเที่ยวก็มาขับเคลื่อนเศรษฐกิจการท่องเที่ยวในประเทศไทยเหมือนกันเรื่องนี้คุณวิษณุอธิบายว่าถ้าเกิดว่าเข้ามาแล้วต้องอยู่ยาวเนี่ยก็ต้องกักตัว สิบสี่ วัน ทุกอย่างนี้เป็นการเป็นขั้นตอนตามกติกานะครับเพียงแต่ว่าถ้าเข้ามาแล้วอาศัยอยู่ในประเทศไทยในระยะเวลาสั้นๆสามวันสี่วันก็อาจจะใช้วิธีการตรวจสอบผ่านแอปพลิเคชันไทยชนะนะครับมีตารางเวลาที่สามารถให้ติดตามตัวได้นั่นหมายความว่าชาวต่างชาติที่เดินทางเข้าประเทศไทยจะต้องแจ้งความประสงค์ว่าในแต่ละวันในแต่ละช่วงเวลาจะเดินทางไปไหนบ้าง มีคำถามแน่นอนครับว่าจะทำได้จริงหรือไม่หรือว่าจะทำได้ครบถ้วนตามที่ภาครัฐตั้งความหวังไว้มากน้อยขนาดไหนนะครับจุดสำคัญที่ถูกตั้งข้อสังเกตคือด่านตรวจครับคุณผู้ชมด่านตรวจด่านแรกเกิดขึ้นตั้งแต่ประเทศต้นทางนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ประเทศไทยเป็นด่านที่สองด่านที่สามคือขั้นตอนการเลือกที่พักอาศัยโรงแรมบ้านพักของชาวต่างชาติที่เดินทางเข้าประเทศนะครับด่านที่สี่ต้องทำตารางเวลาระบุวันเวลาที่ชัดเจนในการเดินทางไปทำธุรกิจทำธุระต่างๆภายในประเทศไทยให้ชัดเจนด่านที่ห้าใช้แอปพลิเคชันไทยชนะนี่แหละครับส่วนด่านที่หกคือกำหนดเวลาที่แน่ชัดนะครับซึ่งขณะนี้มีชาวต่างชาติที่แจ้งความประสงค์เดินทางเข้าประเทศไทยมาแล้วอย่าเพิ่งตกใจตัวเลขนะครับอย่างน้อย สองหมื่น คนนะครับ
ค่ะก็แสดงว่าเตรียมการรองรับพร้อมๆกับกระบวนการที่จะเกิดขึ้น สองหมื่น คนนี้ก็ไม่น้อยนะคะคุณอรชัย
ครับ
ซึ่งก็อาจจะเกี่ยวข้องกับนักท่องเที่ยวหลายๆกลุ่ม ไม่ใช่เฉพาะนักท่องเที่ยวอย่างเดียวมีนักธุรกิจกลุ่มคนต่างๆที่จะเดินทางเข้ามาประชุมในประเทศไทยด้วยนะคะ
ครับ ครับ
แต่ก็อาจจะมีคำถามว่าแล้วทำไมจะต้องไปต่อพรกฉุกเฉิน เพราะจริงๆไทยก็ดูเหมือนจะคุมสถานการณ์ได้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่องอยู่แล้วนะคะ
ครับคือเรื่องของนักธุรกิจนักท่องเที่ยวก็เป็นประเด็นหนึ่งประเด็นของพรกฉุกเฉินเนี่ยก็ถูกตั้งคำถามอีกว่าที่ผ่านมาเวลาต่อพรกฉุกเฉินอย่างเช่นสบคอาจที่จะให้เหตุผลว่าต้องการความชัวร์ในการผ่อนปลนผ่อนคลายมาตรการต่างๆต้องการความชัวร์มาจำกัดไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดซ้ำอีกครั้งเพราะว่าประเทศไทยไม่ได้มีงบประมาณมากพอที่จะมาฟื้นฟูซ้ำสองซ้ำสามอีกครั้งแล้วผมเชื่อว่าเชื่อเอ่อเรื่องนี้เนี่ยเกือบทุกคนเข้าใจแหละครับเรื่องงบประมาณมันใช้มหาศาลจริงๆเพียงแต่ว่าสถานการณ์ณปัจจุบันคนที่เขาไม่เห็นด้วยเขาก็มองว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ยดีขึ้นประเทศไทยก็มีช่วงเวลาที่ไม่พบผู้ติดเชื้อในประเทศนะครับเพราะฉะนั้นคำถามแบบนี้ดังขึ้นต่อเนื่องไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับแล้วก็เชื่อว่า ทางกลุ่มการเมืองหรือพรรคการเมืองเองเขาก็มีวิธีการในการสื่อสารว่าเขาไม่เห็นด้วยอย่างไรแน่นอนว่า อย่างหนึ่งที่ถูกตั้งคำถามกันคือวิธีการในการใช้งบประมาณเพื่อที่จะฟื้นฟูหรือว่าเยียวยาผู้ถูกกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะครับวันนี้มีหนึ่งประเด็นที่สำคัญที่ทางแกนนำพรรคก้าวไกลได้แถลงข่าวเพื่อที่จะแสดงความคิดเห็นต่อกรณีการขยายพรกฉุกเฉินนี้ครับ
ในสถานการณ์เช่นนี้ ไม่มีเหตุผลใดเพียงพออีกแล้ว ที่จะขยายการประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินออกไปอีก และเรามีกฎหมายปกติกลไกปกติที่จะสามารถ ใช้ควบคุมโรคระบาดได้ในสถานการณ์แบบนี้นะครับ การขยายสถานการณ์ฉุกเฉินออกไปอีก โดยอ้างว่าเพื่อรองรับการคลายล็อกนั้นเป็นเรื่องที่ขัดแย้งกันเอง เพราะมาตรการในการคลายล็อกที่แท้จริงประการหนึ่งก็คือการยกเลิก สถานการณ์ฉุกเฉิน เพื่อคืนการทำมาหากิน คืนชีวิตปกติให้กับประชาชน
แต่เมื่อสักครู่นี้ผมกล่าวถึงเหตุผลของสบคนะครับในการขยายพรกฉุกเฉินครั้งที่ผ่านๆมา ครั้งที่ผ่านๆมาสบคมักจะบอกว่าเพื่อที่จะป้องกันการแพร่ระบาดซ้ำระหว่างการผ่อนคลายมาตรการในระยะต่างๆ ครั้งนี้ก็เช่นกันครับคุณผู้ชมสบคทางโฆษกออกมาแถลงข่าวยืนยันว่าการคลายมาตรการในระยะที่ห้านั้น มีการเปิดกิจการหรือว่าอนุญาตให้ทำกิจกรรมที่อาจจะมีความเสี่ยงมากหน่อยในการแพร่ระบาดซ้ำอีกครั้งหนึ่งแต่ก็คงมีความจำเป็นเพื่อที่จะให้ฟันเฟืองเศรษฐกิจขับเคลื่อนต่อไปได้เพราะฉะนั้นการขยายพรกฉุกเฉินอาจจะมีแนวโน้มว่าน่าจะผ่านที่ประชุมสบคไม่มากก็น้อยแหละครับ
แต่ณวันนี้เราได้เรียนรู้กันแล้ว ท่านอยากจะมีกิจการกิจกรรมเหมือนเดิม เราขอฝากแค่เติมชุดพฤติกรรมชุดนี้เท่านั้นเองครับ จะบอกว่ามาก ก็เข้าใจครับ แต่ว่า ชีวิตวิถีใหม่ ต้องแทรกซึมไปอยู่กับทุกๆกิจการกิจกรรม ไม่ใช่แค่ในเรื่องของชีวิตกลางคืนอะไรทั้งหลายนะครับ ในเรื่องของชีวิตประจำวันทั้งวันทั้งคืน เราต้องอยู่ในชีวิตวิถีใหม่ตรงนี้ ขอให้ทุกท่านได้ยอมรับนะครับ แล้วก็พยายามช่วยกัน ถึงแม้ว่าจะไม่ค่อยคุ้นเคยในช่วงแรกๆ แต่ว่าต่อไปก็จะคุ้นเคย แล้วก็จะมองดูว่าเป็นเรื่องปกติ และโดยเฉพาะการสแกนเนี่ยนะครับ ให้ความมั่นใจเลยครับว่าเราจะไม่ได้มีการนำไปใช้ด้านอื่นเด็ดขาด
เรื่องพรกฉุกเฉินก็คงจะต้องดูอย่างที่คุณอุรชัยว่าว่าจะมีการทบทวนกันหรือไม่นะคะเสาร์อาทิตย์นี้วันจันทร์สบคประชุมอีกครั้งหนึ่งแล้ววันอังคารเนี่ยทางคณะรัฐมนตรีจะลงมติ
ครับ ครับ ครับ
ก็คงจะต้องติดตามความคืบหน้า
ซึ่งที่ผ่านๆมาไม่เคยพลิกโผนะครับ
ค่ะขอบคุณคุณอุรชัยมากค่ะ
ขอบคุณครับ